วันนี้เราพบกับช่องตั้ม บ้านๆตามเคยครับผม วันนี้เราจะทำเมนูผัดเผ็ดกบครับผม สูตรแบบโบราณครับ วันนี้เรามาดูส่วนผสมว่า มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือครับมีพริกซอยครับผมพริกอ่อนครับพริกอ่อนซอย แล้วก็ พริกแกงครับกับพริกแกงใบ
ที่โขลกไว้แล้ว
พริกแกงที่โขลกไว้แล้ว แล้วก็
เดี๋ยวจะ
นะครับประมาณ 50 ml นะครับ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับ แล้วก็
ใบกะเพรา
ใบกะเพราขาดไม่ได้เลยครับ คือดอกกะเพราครับ ที่จะสำหรับเอาไว้ตำคู่กับพริกแกงนะครับ แล้วก็พริกไทยอ่อนครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำได้แล้วครับ
ลูกโขลกกับปุ๊บ
ตอนนี้เราทำการโขลกเครื่องเทศครับ มีพริกแกงแล้วก็ใบกะเพรากับพริกไทยอ่อนนะครับ รวมกันครับผม ดอกกะเพรานะครับ แล้วก็พริกไทยอ่อนครับโขลกกับพริกแกงรวมกันครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนครับผม
เผ็ดร้อนหอม
ดอกกะเพรานี่มันเผ็ดมากเลย
ดอกกะเพราเนี่ยพอโขลกเข้าไปมันจะหอมมากเลย
มันขึ้นเลย
หอมเหมือนตอนยายชวดทำให้กินนะเขาจะโขลกอย่างนี้แหละ เอาดอกกะเพราเนี่ยเขาไม่เคยทิ้งเอามาโขลกแล้วโบราณเขาจะไม่ผัดใส่กะทินะผัดป่าๆเลยอะ แล้วก็พริกไทยอ่อนเนี่ย ก่อนเนี่ยปลูกพริกไทยเองไง
เราใส่น้ำมันลงไปประมาณนิดหน่อยนะครับห้ามใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องเทศลงไปครับ ที่เราตำเอาไว้ เครื่องเทศลงไปครับ ที่เราตำโขลกไว้ครับผม ให้เราใส่น้ำลงไปนะครับ เพื่อทำการผัดนะครับผม เราทำการเคี่ยวให้นานนะครับ ผมให้ พริกมันแตกมันออกมานะครับได้มีกลิ่นหอมครับผม การใส่น้ำปลาลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แต่เราไม่ทำการใส่ชูรสนะครับผม เพราะทางบ้านผมไม่กินชูรสนะครับ ใส่ แล้วใส่น้ำซุปที่เราเตรียมไว้ครับผม ใส่กบลงไปที่เราฉีกเอาไว้ เราทำการใส่กบลงไปครับ จะทำการผัด เราทำการใส่พริกสดลงไปครับผม ใส่ใบมะกรูดลงไป เดี๋ยวตามด้วยครับพริกไทยซอยนะไอ้พริกไทยสดนะครับผมตามลงไปครับ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักพักเราก็ปิดไฟแล้วก็ใส่ใบกะเพราครับ เพราลงไปครับผม เป็นไงครับสูตรโบราณครับกินง่ายๆครับ ตามแบบตั้มบ้านๆครับผมน่ารับประทานไหมครับ ดูครับน่ารับประทานไหมครับผม ว่าจะอร่อยแค่ไหน เป็นไงบ้างครับน่ารับทานไหมครับผมผัดกบผัดสูตรโบราณครับ น่ารับทานไหมครับ สูตรบ้านๆครับผมเป็นไงครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตั้มบ้านๆนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
ข้าวเก๋สองกล่องกับข้าว
ขอบคุณมากครับ